ลำบากเพราะว่ามันขาดนะมันมันไปไม่ได้ลำพังมันไม่ขาดก็ยังหนักอยู่แล้วนะ อันนี้ขาดด้วยก็เลยหนักแต่ว่ายังโชคดีที่ว่ามีเส้นวาสนาเข้ามาช่วย เนี่ยวาสนาเข้ามาเติมใหม่ อย่างอย่างมือเนี้ยวาสนาวาสนามาช่วยชีวิตเพราะว่าเส้นชีวิตมันไม่สมบูรณ์ เส้นชีวิตมันไม่สมบูรณ์นะกระท่อนกระแท่นเห็นไหม ไปทำให้เขากระท่อนกระแท่นมากก็บี <laughs> อันนี้คือเส้นชีวิตไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว ทีนี้เส้นวาสนาของเขาเนี่ย เส้นเนี้ยมัน มันไม่ขาดนะ ก็มาช่วยทีนี้มันจะมีเส้นเล็กๆเชื่อมมาจากตรงนี้เข้ามาเชื่อม อย่างเงี้ย ก็ถือว่าวาสนาเส้นนี้ถ้าถ้าธรรมชาติแล้วเป็นวาสนาที่ลำบากและสำสำเร็จเป็นวาสนาสร้างชีวิต แต่ที่ว่าสร้างไงก็จะเหนื่อยหนักกว่าคนที่มีเส้นชีวิตเดี่ยวๆสวยๆไปเส้นเดียว ไอ้อย่างเงี้ยมันก็คือ ช่วยวาสนาเส้นนี้ยังมาช่วยไอ้ที่มันกระท่อนกระแท่นได้อยู่แล้วในระดับหนึ่ง ก็เลย ความสำเร็จต่างๆก็ จะน้อยกว่าที่คน สมมติว่าวาสนาอ่าสมมติว่าเส้นเส้นชีวิตเขามันเป็นเส้นเดียวเดี่ยวๆใช่ไหม มีเส้นวาสนาลอยอย่างเงี้ยมันก็ยังก็ยังโอเค ก็เหนื่อยกว่า เหนื่อยน้อยกว่าแต่แกก็คือไอ้แต่แกเส้นขาดแล้วยังเส้นวาสนาลอยอย่างเงี้ยก็ยังหนัก เนี่ยอย่างมือเนี้ย เส้นชีวิตไม่สมบูรณ์แล้วเจ็บป่วยนะอย่างเงี้ยถือว่าเจ็บป่วยสุขภาพเนี่ย สีอย่างเงี้ย ตรงตำแหน่งเนินโรคก็ยุบอยู่เนี้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะตำแหน่งเนินโรคยุบบุ๋มแล้วทำไมต้องเจ็บป่วยก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นเพราะมันเป็น มันเหมือนเราเราซื้อส้มมาลูกหนึ่งแหละไอ้ก็เรียกข้างในมันเป็นด้านๆฟองๆมันแข็งอย่างนั้น ก็แสดงว่ามันสารอาหารมันไม่ไม่เข้าไปใช่ไหมอ่ามันมันก็แสดงฟ้องออกมาจริงๆเราเห็นตั้งแต่เปลือกเรารู้แล้วนะว่าข้างในเป็นไง นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยเรารู้เลยว่าเปลือกเป็นอย่างนี้ข้างในจะเป็นไง ตรงนี้เนินโรคพอดีเจ็บป่วยและเส้นชีวิตไม่สวย แล้วเส้นใจก็ไม่ไม่สมบูรณ์ ผิวในมือก็จะดูขรุขระ สุขก็มากไปเจ็บป่วยด้วยอะไรก็พอจะอนุโลมได้นั่นเกี่ยวเรื่องกินกันอยู่นี่แหละ เนินสุขมากเนี่ยก็เรียกว่าอายตนะเยอะ ความปรารถนาความต้องการความอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากสะดวกสบาย ชอบของหวานการกินกินเยอะ นอนเยอะ กินเยอะนอนเยอะเราไม่ไม่ใช่ว่าดีนะวันนี้เจ็บป่วยง่าย เส้นสมองตรงเนี้ยตรงเส้นใจเขาตรงตำแหน่งเนี้ยจุดจุดอย่างนี้มีผลนะ มีผล จะจุดเส้นชีวิตก็เกี่ยวกับชีวิตจุดสมองก็เส้นเกี่ยวกับสมอง อย่างมือเนี้ยเส้นวาสนาเขาเป็นเกาะเกิดจากเนินโรคมีโรคประจำตัวเจ็บป่วยทำอะไรก็ไม่สำเร็จอ่ะ สำเร็จยากน้ำหนักจะไปที่เรื่องสุขภาพวาสนาเหนื่อย อ่ะอย่างนี้ยังโอเค อ่ะมือนี้พิเศษวาสนาเกิดจากเส้นชีวิต วาสนาเกิดจากเส้นสมอง มีเส้น ambition line คนที่วาสนาเกิดจากเส้นชีวิตนี่คือ ถ้าสอบแข่งขันชิงทุนก็จะได้ทุน ช่วงอายุเท่าไหร่ก็นี่แหละนับเอา ยี่สิบ ถ้านับอายุตามตามเนินก็ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถ้านับตามเส้นก็ต้องวัดเอา วัดยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสอนวิธี <coughs> ทีนี้มือนี้ก็จะมีวาสนาช่วยมาจากเนินจันทร์ด้วยเห็นไหม วาสนาช่วยล่างมาจากเนินจันทร์เข้ามา <coughs> คือวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตก็คือ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการสร้างชีวิตการสอบการแข่งขันการทำอะไรก็แต่มันจะมันจะประสบผลสำเร็จได้ ถ้าเส้นวาสนาเกิดจากเส้นใจ ก็คือใจคิด มันได้ตามใจเป็นไปตามที่ใจเราคิดนะ แต่หมายถึงว่าถ้าสวยนะ ถ้าเกิดจากใจแล้วลงร่องก็ เปลืองแบบมากมายเหมือนกัน ถ้าเกิดจากใจอย่างนี้เข้าไปในเสาก็คือ มันไม่จบละ ใจมันก็จะไปเรื่อยแหละ อ่ะออกมาประมาณนี้นะเส้นวาสนา เดี๋ยวข้ามไปเส้นอาทิตย์เลยใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวเรื่องเส้นวาสนาบ้าง อย่างเงี้ยวาสนาอย่างเงี้ยลำบากจริงอะไรจริงถามว่าลำบากจริงอะไรจริงเพราะอะไร หนึ่งกลางมือลึก นะครับ สองเส้นไม่มีพลัง
มันบาง
มันบาง
บางมันไม่ต่อ
ดูยังไงว่าบางเออเรื่องบางเรื่องหนาเนี่ยดูยังไง
มันแผ่ว มันมองไม่ชัดเจน
อ่า คืออย่างนี้ บางคนเนี่ยถ้าเส้นเขาบางทุกเส้นเนี่ย ก็ถือว่าบางจริง แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของเขาไงแต่อย่างเงี้ยที่เราบอกว่าบางเพราะว่าเส้นอื่นๆก็ชัดไง
แต่เส้นอื่นชัดแต่มาเส้นนี้บาง
อ่า อ่านั่นแหละวิธีวิธีวิธีเทียบ ก็คือให้เทียบจากเส้นในบางคนเส้นในมือเขาบางอยู่แล้วเส้นทุกเส้นก็บางถ้าเส้นวาสนาเขาบางเหมือนกับเส้นชีวิตก็คือไม่บางอ่า
ก็ไม่ ก็ไม่เป็นไร
อย่างนี้ถือว่าบางเพราะว่า
เส้นอื่นชัดแต่เส้นนี้บาง
ใช่ แต่ว่าบางแต่ก็มีคุณภาพอยู่นะถ้ามันเป็นเส้นเดียวไอ้นี่มันไม่มันมันไม่ค่อยต่อเนื่อง คือมันมันคมชัด
แล้วอย่างนี้มันเรียกแตก
อ่าแตก แตกแต่ว่าถ้ามันขาด จะเสียกว่านี้อันนี้มันแตกคล้ายๆว่าแตกซ้อนแตกซ้อนก็เหมือนกับสำเร็จอยู่แหละ แต่ว่าทีนี้กลางมือมันลึกลำบาก
กลางมือบุ๋ม
อ่ากลางมือบุ๋มลำบากตรงลาบลำบากหรือลึกลงไปทีนี้สังเกตไหมเส้นชีวิตเขาดีแต่เส้นสมองไม่ไม่คมชัดเส้นใจไม่คมชัด แสดงว่าอะไร สมองไม่ชัดก็คือคิดไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะคือหมายว่ามันไม่โฟกัสอ่ะ สุขภาพหรือคุณภาพของเขาทางสมองเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใจก็เหมือนกับจะไม่สบายเท่าไหร่ เห็นไหมเส้นอย่างเงี้ยมีความหมาย คือพลังมันมันไปไม่เต็มที่ เหมือนฉนวนน่ะเหมือนฉนวนไฟฟ้าที่มันเป็นตัวนำเนี่ยชุด ไอ้สายไฟนะกระแสไฟเนี่ยถ้าทำด้วยทองแดง มันก็นำไฟได้มากกว่า ถ้าทำด้วยเหล็กมันก็อาจจะนำไฟได้น้อยกว่าอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเนี่ยคือเส้นที่ทำด้วยทองแดงมันมันนำกระแสได้ดีมากเพราะว่ามันชัดมันคมชัดมันได้พลังแต่อย่างนี้มัน มันเบลอๆนิดนึงก็เลย สูญเสียพลังไป อย่างนี้ไม่อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ไม่ดีเนาะ คืออย่างเงี้ย อ่ะอย่างนี้จะพยากรณ์เขาว่าไง <coughs> เส้นชีวิตมาถึงแล้วแผ่วที่ผมบอกว่าพอเส้นชีวิตมาแล้วแผ่ว พอแผ่วตรงตำแหน่ง เนินโรคเนินเจ็บป่วยเนินครอบครัว ครอบครัวก็ได้อย่าล้างเลิกลา จริงไหมอย่าเพิ่งสรุปเพราะว่ามันไม่ได้มีเส้นสนับสนุนในเรื่องครอบครัวเท่าไหร่อาจจะมีบ้างที่เนินสุขมันไม่สมบูรณ์ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้เส้นวาสนาเนี่ยมันยุ่งๆฝั่งเนี้ยแต่เส้นสมองฝั่งนี้กลับดีนะเส้นใจฝั่งนี้ก็มีพลังอยู่ ก็ น่าจะมาที่เรื่องสุขภาพกับเรื่องครอบครัว ตำแหน่งนี้อายุสามสิบสองถ้าถ้านับเป็นแล้วนะอายุสามสิบสอง สามสอง สามสิบสาม ช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คืออายุสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด พอนึกออกนะ ถ้าถ้านับเนินได้จะจะนับได้อย่างนั้น แต่ถ้า
ซึ่งวาสนาที่ที่ดีครับ จำเป็นจะต้องแบบตรงคมขึ้นไปที่เนินเสาเลยหรือว่า
ต้องขึ้นแบบ
อยากไปก็ได้
ต้องขึ้นไปแบบเฉียบๆเลย ถ้าจะให้ดีต้องขึ้นไปอย่างนี้เลยเฉียบๆเดี๋ยวผมให้ดูสักมือหนึ่งวาสนาดี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดี หมายถึงหมายถึงความคมของเส้นความถึงของเส้นนะคือต้องมาถึงเนินเสาแต่ถ้าเนินเสาดีด้วย มันก็จะได้เปรียบอย่างนี้ขึ้นมาถึงก็จริงแต่เนินไม่ดี ผิวหยาบแข็ง เนินสุกไม่ก็อิ่ม อย่างเงี้ยก็อาจจะได้ผลน้อย เห็นนะอามือเนียบๆให้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยโอเคขึ้นมาถึงเนินเสาใช้ได้แต่เป็นตวีได้ อ่ะเดี๋ยวนะ ผมเคยมีเส้นอ่าเนี่ยเหมือนเส้น วาสนาสวยๆที่ผมทำไว้ให้ดู วาสนาในอุดมคติใช้คำพูดว่าอย่างนั้นเลยนะหมายว่าถ้าใครมีเส้นวาสนาอย่างนี้ก็ เชื่อนม เชื่อขนม เชื่อขนมจีนหรือหรือเชื่อขนมกิน <laughs> ยังฟังฟังแล้วงงอยู่ แสดงว่าไปแสดงว่าเครดิตดีเนี่ยคนที่มีวาสนาเงี้ยไปเชื่อขนมกินได้เลย ว่ารวย สำเร็จเพราะอะไร วาสนาไม่ได้เกิดจากเนินวิปริตโดยตรงนะ เกิดจากเนินประมาณเนินอ่อนโยนเส้นเขาคมชัดมาก คำว่าคมชัดคืออย่างนี้เห็นไหมมีคุณภาพดีถึงมือนี้จะแข็งนะมือนี้จะแข็ง มือแข็งก็คือลำบากลำบากไงก็แต่มือนี้สำเร็จร่ำรวยได้เพราะว่าหนึ่งเส้นคมชัดยาวต่อเนื่องไปถึงเนินเสา เนินเสาเต็ม เนินเสาไม่ยุบเลยและแต่เป็นสามง่าม เป็นเป็นดอกบัวอยู่สองดอกหมายถึงปลายดอกบัวนะ
ก็ตรงนั้นที่บอกจัง
อ่ะ ตรงไหน
แต่แต่คนนี้หมายความว่าไงครับ
อ่า ดี เนี่ย
คิดเอาไว้ก็ได้
เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งตรงขึ้นมาแล้วแตกกิ่งออกไปแตกกิ่งไปอย่างเงี้ย แตกอย่างนี้กำลังดีนะ
ได้มากกว่าที่คิดไปด้วยใช่ไหม
อ่าคือสิ่งที่ทำเนี่ยมันไปออกดอกออกผลได้อีกมั่นคง อย่างเงี้ย แต่ถ้ามีอย่างนี้สองมือ ก็จะ ง่ายขึ้นกว่าฝั่งนี้ไม่มีโดยตรงนะ ฝั่งนี้ไม่มีโดยตรงเด่นเส้นอาทิตย์เด่น แล้วทีนี้ ตรงตำแหน่ง เนินเสาฝั่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคืออย่างนี้ ถ้าเราดูเส้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นมาอย่างนี้ เส้นนี้คือเส้นเสา มาถึงเส้นใจเส้นนี้ก็คือเส้นเสา ลากขึ้นมา ก็ได้อยู่แต่มือนี้เส้นอาทิตย์ก็เด่นมาก เส้นอาทิตย์เกิดจากเนินลับป่ะ นี่ไงแต่ว่าเส้นอาทิตย์เกิดจากเนินลับคราวนี้ก็จะมีอะไรลับๆอยู่นั่นแหละ ทำอะไรลับๆอย่างนั้นธุรกิจลับหรืออาจจะมีเรื่องลับๆลึกลับในชีวิตของเขาอยู่นั่นแหละ เพราะมันเกิดจากเส้นสมองเขาจะมี มีความลับอยู่ในใจ มีความลับอยู่ในจิต <laughs> มันมีเพลงอะไรนะ มีความลับที่อยู่ข้างใน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ถามว่าจริงๆเรารู้ไหมถ้าสมมติเราอยากเจาะหาความลับอยากเจาะหาความจริงของมือเนี้ย อ่า ได้ไหม
ได้ค่ะ
ดูดูตรงไหนบ้างอ่ะเห็น
ดูดูว่าเส้นเส้นที่เกิดจากอะไร
ไม่อ่ะ ไม่ไม่เรารู้อยู่แล้วว่าคนนี้เขามีความลับแน่เพราะว่าเส้นอาทิตย์ก็เกิดจากเนินลับ แล้วทีนี้มันจะมีอะไรลับในมือเนี้ยเขาจะมีอะไรเป็นความลับที่เขาซ่อนอยู่เราจะหา ถ้าจะหาหาได้ไหม ดูทั้งมือนั่นแหละดูทั้งมือนั่นแหละทีนี้ว่าอะไรมันเป็นข้อเสียเอางั้นแล้วกัน ถ้ารับในเรื่องดีก็ดีถ้ารับในเรื่องเสียก็เสีย
อาจารย์คะถ้าเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นใจนะคะจะตีความหมายว่า
สมหวังดังตั้งใจไว้
รวมตั้งแต่
<laughs> ไม่ไม่
มันเกิดบนเส้นใจ
คือสมหวังดังตั้งใจแต่ที่
แอบสาม
สมหวังที่ตั้งใจไว้ จะหวังเรื่องอะไรอ่ะ หวังจะมีคู่รวยหวังจะให้ลูกเรียนเก่งหวังจะ
วาง คู่รวยไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ยกตัวอย่างนะมันอยู่ที่หวัง
ห้าสิบบาท ไม่ได้แล้ว
มันอยู่ที่ความหวังและตั้งหวังไว้ส่วนใหญ่ก็จะได้ตามที่หวังตั้งใจแต่นี้มันจะมีผลมากก็แต่เมื่ออายุ ตามเส้นใจก็คือสี่ห้าขึ้นไป อืมใจก็คืออายุสี่ห้า นะ
เส้นอาทิตย์เกิดจากเนินยาง
อ่าเนินยางก็เป็นทำมาค้าขายเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่เอาไปใช้มือนี้เนินสุขเขา มีปัญหานิดนึงเพราะฉะนั้นความลับก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเนินสุขนั่นแหละ
เกี่ยว
มันมันไม่เกี่ยวนะคือเนินเขาแบบเนินเขาไม่ได้ค่อยมันมีความผิดปกติที่เนินสุขเด่นอ่ามาอยู่ปุ๊บมันบล็อกมันมันป่องขึ้นมาเลย
กล่อง
มันอ่ามันพุ่งขึ้นมาป่องขึ้นมา
ถ้าเราเป็นคนมาเราจะบอกเขาว่าเขาคนเนี้ย
ก็ก็ไปถามกันส่วนตัว
มีรายรับ มีรายรับมาจากเสียเลย
<laughs> ไม่ไม่
เพราะมันมี
เขาอาจจะเขารวยอยู่แล้วไงเขาสร้างเขารวยแล้วมือนี้ลำบากแล้วสร้างรวยแต่ทีนี้ว่ามันจะมีความลับเรื่องอื่นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องคู่
เนินสุขก็เนินครอบครัวด้วย ครอบครัวเขาอาจจะทำอะไร
เพราะมันมีเส้นเส้นอยู่
อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะเดี๋ยวไปกระทบเขาจบก่อน